สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัฐทิชา สมพรค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการใช้งานโปรแกรมจัดการฐานข้อมูลค่ะ โดยโปรแกรมที่จะใช้นะคะคือโปรแกรม XAMPP ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องเปิดหน้าโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้กด Start นะคะที่ตัว Apache และ MySQL ค่ะ พอโหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้กดที่ปุ่ม Admin ตัว MySQL ได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะขึ้นหน้าเบราว์เซอร์นี้มานะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องสร้าง Database ของเรานะคะ กดไปที่ Database ค่ะ และสร้างเป็นอะไรก็ได้นะคะของเรา อย่างเช่นของจะสร้างเป็นชื่อนะคะ เสร็จแล้วให้กดที่ Create นะคะ พอกดที่ Create เสร็จแล้วนะคะ ในโจทย์ของเรานะคะจะมีทั้งหมด 5 ข้อค่ะ โดยอันแรกนะคะจะให้สร้างตาราง Customer นะคะ กด Create ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะรายละเอียดค่ะ อันดับแรกจะใส่เป็น Cust ID นะคะ จะใส่เป็นวาชาค่ะ ใส่ทั้งหมด 5 ตัวอักษรนะคะ จากนั้นจะเป็นตัว name ค่ะ ชื่อนะคะ วาชาเหมือนกันค่ะ จะใส่เป็น 40 นะคะ จากนั้นเป็นที่อยู่นะคะ จะใส่เป็นวาชาเหมือนกันค่ะ ใส่เป็น 60 ค่ะ แล้วก็จังหวัดนะคะ จะใส่เป็นวาชาเหมือนกันค่ะ จะใส่ที่ 50 นะคะ จากนั้นนะคะ จะให้เราสร้างคีย์หลักนะคะ ในตัว Cust ID นะคะ เราจะต้องมากดที่ตัว Index นะคะ และกดที่ Primary นะคะ จากนั้นกดที่ Go เลยค่ะ และมากดตัว Save เลยนะคะ และมันจะเด้งหน้านี้มาค่ะ ในส่วนข้อที่ 2 นะคะ จะเป็นการเพิ่มคอลัมน์หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องกดที่ Structure นะคะ เสร็จแล้วนะคะจะมีคำว่า Add นะคะ ให้เรามาเลือกตัวข้างล่างสุดนะคะ ที่เราจะไว้เพิ่มนะคะ คือเราจะเพิ่มล่างสุดคือตัวล่างจังหวัดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้กดคำว่า Go ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นมาให้ใส่ข้อความเลยนะคะ เราก็ใส่คำว่า telephone ออกไปเลยนะคะ จะขอใส่เป็นวาชาค่ะ ใส่เป็น 10 ตัวอักษรนะคะ จากนั้นกดคำว่า save ได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีทั้งหมด 5 คอลัมน์เลยนะคะ
ในส่วนข้อที่ 3 นะคะ จะให้เราเพิ่มข้อมูลลูกค้า 2 คนนะคะ ให้เรากดไปที่ Insert นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะต้องทำการเพิ่มข้อมูลลูกค้าทั้งหมด 2 คนลงไปได้เลยค่ะ พอเราใส่ข้อมูลลูกค้าเสร็จนะคะ ให้เรากดไปที่ Go ได้เลยค่ะ นี่ก็จะขึ้นนี่นะคะ ส่วนของข้อมูลลูกค้า ตัว PHP นะคะ จะ insert ข้อมูลที่เราใส่เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ต่อไปในส่วนของข้อที่ 5 นะคะ ในส่วนของข้อที่ 4 นะคะ จะให้เราลบข้อมูลลูกค้าคนแรกออกค่ะ ให้เรากดไปที่ Browse นะคะ ตรงบนนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อมูลคนแรกนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ให้เราลบกดไปที่ delete นะคะ ในส่วนของข้อมูลลูกค้าคนแรกค่ะ กด delete แล้วกดโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเหลือข้อมูลลูกค้าแค่คนเดียวนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นโจทย์ ก็คือให้ลบตาราง Customer ออกนะคะ เราต้องกดไปที่ตัว Database ของเรานะคะ พอกดมาแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ โจทย์ของเราคือให้ลบตาราง Customer ออกนะคะ ตรงนี้นะคะ ให้เรากดไปที่ Drop เลยนะคะ ที่ชื่อว่า Customer ค่ะ แล้วกดโอเคค่ะ เท่านี้ก็จะลบ table ของเราออกไปหมดแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ